สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก วันนี้เราจะมาแนะนำการลงทะเบียน Shopee กันนะครับ เปิดเว็บไซต์ของ Shopee ขึ้นมา แล้วกดที่สมัครใหม่ไปโหลดครับ
ลำดับถัดไป ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้สมัครใหม่เข้าไปนะคะ มันจะใช้เบอร์นี้ในการแจ้ง โอ ที พี มาที่โทรศัพท์เรานะคะ
เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็นำเอาเลข โอ ที พี มากรอกเข้าไปนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการตั้งรหัสผ่าน เราก็จัดการตั้งรหัสผ่านแล้วกดสมัครใหม่ ไปโลดค่ะ
มาถึงหน้านี้แสดงว่าลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ